วันนี้นะครับมารีวิวอีกแล้วนะครับกับงานของ Hot Toys เหมือนเดิม วันนี้มารีวิวตัวร้ายตัวหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าใครดู Avengers Endgame หรือ Infinity War ต้องรู้จักเจ้าตัวนี้นั่นเอง เป็นตัวร้ายที่เราใส่สมญานามให้เขาว่าชื่อว่าเจ้ามันม่วงนะครับ
His alternative is death. Ronan's obsession.
นั่นก็คือนั่นคือธานอสไงครับ แล้วเราไปพบกับธานอสที่ไม่ใช่ตัวธรรมดาตัว damage ด้วยนะครับ กับรายการชื่อว่าแอบโชว์โมเดลไปเลยดิดนิ้วปุ๊บวันนี้นะครับก็จะมารีวิวงานเจ้าตัวธานอสนะ ขอพูดถึงธานอสนิดนึงนะครับธานอสนะครับ วันนี้งานค่าย Hot Toys นะครับก็ต้องพูดไว้เลยว่ามันมีอยู่สองแบบนะ ถ้าเป็นตัวของ Endgame นะครับ โดยเจ้าตัว Endgame เนี่ยจะมีตัวธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวเวอร์ชัน damage นะ คราวนี้หลายๆคนคงได้เล่นตัวตัวสวมเกราะแบบธรรมดาแล้วนะครับ ก็ลองมาดูแบบ damage บ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะมารับชมกันครับ เริ่มจากตัวกล่องเลยครับ จากตัวกล่องนะครับ ก็เห็นได้ว่าเนี่ยกล่องนี้ใหญ่มากเลยนะ ผมคิดว่าขนาดเท่ากับตัวฮักเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเล่นของตัวธรรมดาก็จะรู้ว่ากล่องเขาจะสวยมากนะในภาค Endgame เนี่ย ซึ่งภาคเนี้ยก็จะทำกล่องที่มาเป็นลาย Avenger Galaxy จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นเป็น end credit ของเขานะครับ เป็นเครดิตต่างๆที่เขามีอะไรบ้างทำกับใครบ้างนะครับ โดยด้านข้างเนี่ยก็จะมีคำว่า Thanos Damage Battle Damaged Version นะครับ อ่า ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น Thanos ที่ทำหน้าโมโหนะ ต่างจากตัวธรรมดาคือธรรมดาก็จะเป็นหน้าหันข้างนะครับ ก็จากดูตัวกล่องแล้วก็คือสุดยอดแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะ พอเปิดกล่องด้านในออกมานะครับ ก็จะเป็นกล่องนี้นะ มีรูปมัด Infinity Gauntlet นะครับ หรือไม่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นนาโนไหม น่าจะเป็น Nano Gauntlet นะ แล้วก็มีรูปแขนมีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะแกะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับ พอเปิดกล่องเข้ามาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ ชั้นแรกก็จะเป็นพวกมือก่อนนะครับ มือก็จะมีอยู่แบบ อ่าหกเอ้ยสามคู่กับที่อยู่ข้างนอกนะ แล้วก็ออกข้างในที่ตัวอีกหนึ่งคู่ รวมทั้งหมดก็จะเป็นสี่คู่หรือว่าแปดมือนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็จะมี พอแกะออกมาก่อนนะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน พอแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวธานอสเลยเห็นไหม แล้วก็จะมีถุงมือ Infinity Nano Gauntlet แน่ เห็นไหมโคตรเท่ แล้วก็มีหัวนะครับ หัวมีให้แบบหัวยียีหัวโกรธเห็นปะนี่ หัวโกรธ แล้วก็มีหัวหน้าเวอร์นะ <laughs> หัวหน้าเวอร์เดี๋ยวต้องเข้าไปดูรายละเอียดข้างในต่ออีกทีนะ แล้วก็มีหมวกนะครับ เห็นไหม ดูหมวก หมวกเนี่ย ข้อดีคือเขามีซับข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในลึกๆที เขามีซับข้างใน เนี่ย ส่วนด้านสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเขามีฐานให้ด้วยไว้ติดปล่อยแสงที่ Infinity Gauntlet นะ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัว damage ใช่ไหม อ่า มันก็ต้องมีอะไรที่มากกว่านี้นี่ มี diorama อ่าโคตรเท่เลย ผมบอกใครชอบใครสาย diorama นี่ผมบอกพลาดไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเวลายืนแบบเท่ๆอ่ะ มันมีหินมีอะไรพอมยืนมันเท่ใช่ไหม เหมือนเวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะจ้างคนทำ diorama เพื่อทำแบบไอ้ท่อที่ธานอสนั่งรอ เหล่านักรบสามขุม <laughs> ก็คือรอกัปตันรอไอรอนแมนรอทอนะครับ นั่นเอง โอเคครับ ประมาณนี้เรามาดูกันต่อเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างละเอียดละเอียดกันต่อนะ ผมจะหยิบตัวธานอสมาก่อน เออ ถ้าใครเพิ่งหัดเล่นหรือเล่นประจำก็อย่าลืมดูคู่มือกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องดูเหมือนกัน นี่นะครับ ก็ ถ้าเห็นแล้วก็คงแบบโอ้โหชอบใช่ไหม แต่หน้ามันจะเวอร์ๆนะ เพราะว่าหน้ามันแบบ ใครเคยดูตอนเกือบจบใช่ไหม มันโดนแย่งถุงมือไปหน้ามันก็เวอร์อย่างเงี้ย เงี้ย นี่ครับ มาดูที่หน้าตาก่อน อ่า อึ๊บ นี่ คือหน้าแบบสวยมากนะ คือ Hot Toys เรื่องหน้าเรื่องลงสีเนี่ยคือแบบต้องยอมรับ Hot Toys จริงๆนะครับ อ่ะ เรื่อง detail การเป็น damage เนี่ยเห็นไหม เรื่อง detail การเป็น damage ครับ คือสุดยอดมากละเอียดลงสีมาดีมากให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อน เพื่อลองพิจารณากันดูนะครับ คิดไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะครับ ยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะ เห็นไหม เออแบบ เออเขาทำดีเนาะ แล้วก็ไล่สีดีมาก ให้รู้เหมือนกำลังรอยลบแบบออกสู้รบกันมาเยอะแล้วอะแบบ แบบว่าต้องมีรอยฝุ่นรอยเปื้อนนะครับ อ่า ก็มาดูดาบกันดีกว่า นี่คือดาบนะ ซึ่งดาบเนี่ยต้องบอกก่อนเนี่ย ไม่ใช่วัสดุ die-cast นะครับ เป็นพลาสติก บ้าได้ยินเสียงปะ นี่ แต่คือก็ดีนะ แต่ถ้าใครอยากมีดาบที่แบบ ใครเพิ่งมีตัวนี้ตัวแรกนะ แล้วอยากหาดาบก็ลองไปหาตามกลุ่มนะครับ ที่เขาระเบิด คิดว่าน่าจะมีบ้างแหละ ที่คนแบบจะปล่อยออกมานะ นี่เป็นไง นี่ ก็โอเคอยู่นะ เห็นอย่างนี้ดีกว่า เห็นชัดกว่า มา ส่วนในเรื่องของมือนะครับ ก็จะมีมือแบบนี้นะ นี่อย่างที่บอก เขาจะมีมือแบบนี้นี่ นี่นะครับ ก็ แบบนี้ นี่เห็นไหม ก็ กำลังหยิบดาบ น่าจะเป็นมือหยิบดาบนะครับอันเนี้ย นี่นะ นี่ เหลือก็เหมือนกันหมดเลย โอเค ต่อมาเป็นหมวกนะครับ อย่างที่ผมบอกหมวกเขามีซับในนะครับ ข้อดีของการมีซับข้างในของหมวกเนี่ย ก็จะช่วยในการที่ ไม่ให้ ตัวหัวเนี่ย เปื้อนหรือพังนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่มีซับเนี่ย อนาคตก็อาจจะแบบ พอใส่อย่างเงี้ยสวมเข้าไป ฟึบ เป็นรอยใช่ไหมนะมันคือข้อดีของเขานะ ต่อมาหัวยีนะครับ หัวยี หัวยีฟันแบบโมโหเนี่ย ผมคิดว่าใครมีตัวธรรมดาก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะ นี่ นี่ไง โอเคเลยนะ แต่หัวยีตัวนี้มันจะดูเลอะๆหน่อยนะครับ ต่อมาถุงมือนะ อ่า ในถุงมือผมคิดว่าน่าจะคล้ายฮักเลยนะ อ่า เหมือนกันเด้เลย ก็ตัวนี้มันออกมาก่อนฮักใช่ไหมครับ โปรเซสเซอร์ฮัก ก็ถุงมือเหมือนกันเด้เลยนะ แค่ตัวนี้มันเยอะ มันเยินแล้วคือมันมีรอยเยินเห็นปะนี่มันมีรอยเยินใช่ไหมครับ นี่ อ่า ถ้ามาเทียบกับตัวโปรเซสเซอร์ฮักจะไม่มีรอยเยินนะ เห็นปะ แล้วก็เปลี่ยนมือได้ อันนี้เป็น เป็นแบบขยับได้ นี่ ถ้าใครเล่นเจ้าธานอสตัวนี้มาแล้วก็บอกกันได้นะครับ เห็นปะ นี่ เห็นไหมครับ มา เรามาดูฐานดีกว่า ผมชอบมากเลยนะฐานน่ะ เอาจริง นี่ฐานอย่างใหญ่เพื่อนๆดู นี่ แล้วแบบถ้ายืนน่ะ มันก็จะดูอลังการใช่ไหม เออ เขาชอบอ่ะ ดู นี่ แม่ ดีมาก วัสดุก็เป็น พลาสติก พี วี ซี นั่นแหละ ฉีด อ่า ผมชอบเสาเขาแบบนี้แหละ เพราะว่าชิ้นงานเราอ่ะจะไม่เป็นรอยด้วย แล้วมันก็จะดูแบบเป็นธรรมชาติ สามารถจับท่าได้เยอะดี นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นแล้วก็ลองคอมเมนต์มาก่อนได้นะ ถึงตอนนี้นะ อ่า เรื่องการขยับแขนก่อนเลยละกัน อ่า ผมจะดูดึงแขนให้ดูนะ นี่ ปึ๊บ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  อ่า สุดแล้ว เนื่องจากมีเกาะตรงนี้นะครับ อ๋อ เกาะนี้ก็ดึงออกมาได้นี่หว่า อ่า ดีมาก มีเกาะข้างเดียว เพราะว่า อ๋อ เป็นแม่เหล็ก เฮ้ย เจ๋ง ผมเพิ่งเล่นธานอสเนี่ย เจ๋งเลย อ่า นี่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  ดู นี่เป็นแม่เหล็ก ปึ๊บ ติดเข้าไป อ่า ถอดมาได้ นี่นะครับ อ่า ถ้าเราถอดไปก็ ก็ขึ้นได้ประมาณนี้เหมือนเดิม เท่าเดิม อ่า ขึ้นเท่านี้เท่าเดิมนะครับ ช่วงแขน หกสิบ องศา อ่า เสียงใหม่ เสียงก๊อบก๊อบก๊อบ อ่า โอเค ทั้งสองข้างก็คงเหมือนกันแล้วล่ะ ต่อมาครับเรื่องยกแขนนะครับ การยกแขนนะ มาดูข้างนี้กันนะ แขนปึ๊บ นี่ อ่า ได้เท่าไหร่ อ่า สุดแล้ว นี่เท่านี้เอง ติด เพราะว่ามันติดตรง ติดตรงชุดเกราะข้างบนนะครับ จะให้หมุนแบบ สามร้อยหกสิบ ก็คงไม่ได้เนาะ แต่จริงๆมันก็หมุนได้แหละ ถ้าไม่มีเกราะ มาดูตรงหัวนะครับ หัวหมุนได้ยังไง อ่า หมุนได้เท่านี้นะ อ่า หมุนได้เท่านี้ ตึ๊บ ซ้ายขวา จริงๆมันก็หมุนได้แหละ สามร้อยสิบ แต่มันก็ต้องติด ติดปกคอข้างหลังเนาะ ช่วงการเอียงตัวนะครับ มาดูเอียงตัวกัน ว่าเอียงได้เท่าไหร่ ว่าเอียงไม่ได้เยอะอยู่แล้วล่ะ อ่า มันเอียงไม่ได้หรอก เนี่ย มันก็ได้แค่ตรงช่วงเอวที่เอียงได้นะครับ เพราะว่ามันมีชุดเกราะ นี่ ก็ได้เท่านี้แหละ ต่อมาการยกขาขึ้นนะครับ อ่ะ มาดูการยกขาขึ้น ปึ๊บ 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 นี่ อ่ะ สุดแล้ว ปึ๊บ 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 สุดแล้วครับ ถอยหลัง มาดูถอยหลัง เอ้ย ยก ถอยขาไปข้างหลัง อ่ะ ก็ได้เท่านี้นะ นี่ได้เท่านี้ เรียบร้อย การงอเข่า ดูงอเข่านะ อ่ะ ดู บึ๊บ โอ้โห โคตรแน่นเลย อุ้ยแน่นเกินอ่ะ เอาสุดแล้วเหรอ เดี๋ยวลองดูใหม่ อ่า ได้อีก ได้อีก อ่า ได้อีก นี่ครับ งอเข่า อ่า ก็สุดแล้วล่ะ ได้ประมาณนี้ นี่นะเพื่อนๆ งอเข่า ก็คงได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามันติดชุดเกราะ อ่า โอเค เรื่องจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ มาดูส่วนตรงข้อเท้านะ ข้อเท้าก็คงหมุนเนี่ย ขึ้นลงมีสเต็ปตรงปลายเท้าด้วยนะ ในช่วงข้อเท้าก็ขยับได้ขึ้นลงอย่างนี้ นี่ เห็นไหมครับ อ่า แล้วก็มีสเต็ปตรงปลายเท้านี้ยกได้ อ่า ดีเหมือนกัน ผมชอบเหมือนกันนะ ตรงนี้ เวลาแบบเหยียบอะไรมันก็จะดูแบบได้ระดับมากขึ้นนะ อ่า แล้วตรงนี้ก็หมุนได้นะ เนี่ยหมุนได้อย่างนี้ได้ด้วย ถามว่าดึงได้ไหม น่าจะดึงไม่ได้นะ ให้เหมือนเวนอมน่าจะไม่ใช่ อ่า โอเค เรื่องของรอยต่อก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหัวให้ดูนะครับ นี่ หากใครชอบแนวอย่างนี้นะ หน้าดุๆ มันก็ต้องจัดท่าเอานะครับเพื่อนๆ อ่ะ นี่นะ มันก็อยู่ที่การเราจัดท่าเอาแต่ละคนนะ ผมก็คงตอบอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูภาพสวยๆกันท้ายคลิปหรือไม่ก็ผัดไปเรื่อย ผมจะเปลี่ยนหน้าไปดูทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะ เรื่องความสวยงามคือผมถ้าให้เก้าเต็มสิบเนี่ย เอ้ย สิบเต็มสิบเนี่ยก็คงให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะครับ สิ่งที่หักไปในจุดห้านั่นก็คือการที่จุดขยับ ผมว่าจุดขยับมันน่าจะขยับได้กว่านี้นะ แบบว่ามันอาจจะเข้าใจแหละมันต้องติดก่อนนะ แต่ความรู้สึกแบบเออ มันน่าจะยกขาหรือตรงขาตรงเข่าเนี่ย น่าจะงอได้มากกว่านี้นะ แบบไหนก็มีไดโอดแล้วใช่ไหม เราจะยกขาแบบเอาขาอีกข้างไปเหยียบแบบให้มันดูพิ้วๆสวยๆเหมือนงานปั้นที่เราเคยเห็นของ ของอะไร ไอสตูดิโอเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิ Infinity อะไรวะ สตูดิโอ ใช่ไหม ผมชื่อผิดขอโทษด้วยครับ จำชื่อไม่ได้ ไองานที่เป็น อ่า ธานอสทำมืออย่างเงี้ย ผมก็อยากลองแบบว่าเอาตัวนี้มาทำบ้างนะ แต่ก็คงคิดว่าทำไม่ได้แหละ มันก็คงได้แค่ยืนแบบสวยๆเป็น damage นะ เจ้าตัวนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิป Processor Hub ของผมไปแล้ว Processor Hub นะครับ ตัวไฟเนี่ยมันจะอยู่ในมือแขนของเขาใช่ไหม แล้วก็ใส่แยกจอยออกมา ตัวนี้จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไฟอยู่ในตัวนี้นะ ซึ่งตอนนั้นผมก็เข้าใจว่าของ Processor Hub นะ ตอนนั้นผมก็เข้าใจว่า เออ เปิดไฟที่แขนเนี้ย เหมือนกัน แต่จริงๆ ตัว Hulk อะ Processor Hulk อะแยกกันนะครับ แต่มาของ Thanos Thanos Damage ตัวเนี้ยก็คือแยกกว่านี้อีกก็คือเปิดไฟในตรงนี้ ตรงแขนตรงนี้ได้เลย นี่ดึงออกมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเอาละครับ หลังจากใส่ฐานเรียบร้อยนะ ก็เปิดไฟได้นะ ตอนนี้นะครับได้ยินเสียงฝนตกแน่นอน ฝนตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก นี่ครับ ก็จะเปิดไฟเรียบร้อยเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เห็นไหม นี่ ก็ วิธีเปลี่ยนนะครับ ง่ายๆ ง่ายมากๆเลยนะ วิธีเปลี่ยนก็คือถ้าจากตัวกล้องนะครับ จากหน้าผมนะ ถ้าทุกคนนั่งดูอยู่ใช่ไหม นี่คือข้างซ้าย และนี่คือข้างขวา <laughs> แขนข้างขวา นี่ ซ้ายขวา เห็นไหม แขนข้างขวานะ มันจะถอดได้ ถ้าใครดูคู่มือแล้วนะครับ ก็ นี่ ถอดตรงนี้ได้นะครับ นี่ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ดูนี้ นี่ ยก เราก็ถอด อึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอาครึ่งท่อนตรงนี้ออก ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม ก็เอา เอาแขนข้างนี้เสียบเข้าไป จะมีเดือยอยู่ ก็เสียบไป อิช เบ่งกล้าม อิช อ่า เข้าละ เห็นไหม เอามา เอามา อ่า เอามือใส่เข้าไป ตึ๊บ นี่ก็เลือกความชอบนะ เรื่องมือเนี่ย เป็นไงเห็นไหม เออ ลืมเปิดไฟ นี่ครับ พอเราเปิดไฟแล้วเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็เอานิ้วใส่ไปเอานิ้วนี้ดีกว่า อย่างเท่เพื่อนๆ เป็นไง อ่า งอดูดิ งอ งอดิ นี่ นี่ อ่า โคตรเท่เลย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ จริงๆ ช่วงตรงแขนนะครับ ผมก็เพิ่งไปอ่านมาว่า อ่า แขนตรงนี้สามารถดึงได้เลยนะ ผมจะลองดึงให้ดู ก็หลังจากที่ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับ อ๋อ มันสามารถเอาแขนตรงนี้ออกได้นะ แล้วก็ข้างนี้ก็ออกได้ นี่ เออ ออกได้สองข้างเลย ไม่ว่าซ้ายขวา แต่เจ้าตัว Infinity Nano Gauntlet เนี่ย มันเป็นอยู่ด้านขวานะครับ ข้างซ้ายก็ ก็คงต้องเอาเจ้าตัวของตัว damage นะ มาใส่ได้ เออ เจ๋ง ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ ไอ้ตัวธรรมดาเดี๋ยวเอามาใส่ได้ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่เรื่องจุดข้อต่อย ประมาณนี้แล้วกัน ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวสัก ผมจะลองทำคลิปนะครับ ที่เป็นเปรียบเทียบแล้วว่า Thanos สามเวอร์ชันนะ เวอร์ชัน Infinity War อ่า Endgame ตัวธรรมดาและ Endgame ตัว damage นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าจำเป็นไหมต้องมีทั้งสามตัวหรือว่าซื้อแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ ก็อันนี้ก็คงเป็นรีวิวแค่ตัว Thanos Damage Version ไปก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้ก็อาจจะรีวิวประมาณนี้ ละกันเนาะ เพราะว่ามันก็ประมาณนี้แหละ ถ้าขาดเหลือแล้วบกพร่องอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ จะพัฒนาในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ จะทำให้มันดีกว่านี้ ช่วงนี้ผมก็ยอมรับนะ รีวิวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะขาดเหลืออะไรไปบ้างก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยละกันนะ ถ้าขาดเหลือตรงไหนเดี๋ยวไปใส่ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เรื่องความสวยตัวนี้ใครลองไปเปรียบเทียบ แล้วก็ลองตัดสินใจดูควรซื้อใหม่หรือไม่ซื้อใหม่หรือรอระเบิดบางชิ้นส่วนเอาก็ได้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งกิ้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 งไลค์ไลค์แชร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 ์ด้วยนะครับ แล้ววันนี้พบกันนะครับยังไงก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ดิดนิ้ว อย่าลืมไปดู อย่าลืมไปดูนะ ท้ายคลิป แต่ถ้าเดี๋ยวใส่เยอะปึ๊บ กลับมาแล้วครับกับช่วงท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็จะเอาตัวงานเขาเรียกว่า third party หรืองานแบบไม่เชิง third เนาะคืองานที่ค่ายอย่างลิขสิทธิ์เขาไม่ได้ทำมาแล้วแบบ แบบว่าค่ายอื่นทำมาแทนนะครับ ซึ่งไม่ได้ขอลิขสิทธิ์คิดว่าผมจะเรียกว่างาน custom ละกันเนาะโดยเจ้านี่ผมที่จะแนะนำก็คือ นี่ Inboni นะครับ Avengers Endgame นั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้อยู่ทั้ง Infinity War แล้ว Endgame เลยนะ ซึ่งต้องบอกก่อนตามตรงเลยนะครับว่า งานตัวนี้เป็นงาน custom นะครับ โดย Farmod นะครับ นี่จะเขียนอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ชื่อเจ้าตัวชิ้นงานเขาจะเรียกว่า Space Wizard นะครับนะ Space Wizard ชื่อเขาไม่ใช้ชื่อว่าอีโมอีโมนี่มอนะ ก็ค่านี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่างานอ่ะมันดีไหมนะ เพราะไหนๆก็ Hot Toys เขาเลือกที่จะไม่ออกทำมานะครับ ให้เป็นเป็นงานลิขสิทธิ์มาให้เราก็ต้องดูงานค่ายอื่นที่เป็น custom มาดูนะ เพราะว่าถ้าเวลาเรามายืนกับเจ้าธานอสตัวนี้มันจะดูเท่มากๆเลยครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เปิดออกมาก็จะมีแค่นี้เองเห็นไหม ง่ายๆสั้นๆคิดว่าน่าจะมีอีกชั้นหนึ่งคือเป็นฐาน เดี๋ยวลองหยิบดูอ่ะอ่าใช่ด้วย ชั้นแรกนะครับ นี่ ตัวอินโมนี่หน้าต่างนี้น่าเท่ไหมนี่นะครับน่าซึ่งทำหน้าตาออกมาเรื่องหน้าตาเนี่ยทำหน้าตาออกมาดีมากเลยนะหลอนน่าดูเลยหลอนกว่าในภาพยนตร์อีก หน้าตาคือใช้ได้นะ ผมก็เป็นผมแบบสังเคราะห์นะครับน่าไม่ใช่ผมแบบปั้นด้วยนะ เรื่องความเหมือนเนี่ย ถ้ามีสิบก็ให้สิบนะ ส่วนของก็มีมือนะครับ นี่ มีมือมาให้ มือนะครับก็มีมาให้หกคู่นะครับ รวมจากในตัวด้วยนะ ในนี้มี มีอย่างสองคู่ มีมือเป็นชี้นิ้ว อ่า มีกำ นี่อีก มีกำมานะ อันนี้ก็อะไร นี่ก็กำเหมือนหยิบสิ่งของนะ อันเนี้ย เนี่ย ไม่รู้กำอะไร แล้วก็อันนี้ก็มือแบนๆนะ โอเค ส่วนฐาน ก็เป็นฐานแบบนี้นะ นี่ นี่อิดอิดก็ไม่มีอะไรติดมานะครับ ไม่มีทำเพจ ไม่มีบอก อะไรมาเลย เอ้ย ไม่มีเหรอเนี่ย หรือว่าของผมคนเดียว ติดชื่อมาด้วยเพื่อนๆ แล้วก็มีเสามาให้ครับหนึ่งอัน แค่นั้นเอง มา เรามาดูจุดขยับกันนะครับ นี่ จุดขยับก็ขยับได้สุดอยู่แล้วนะ นี่ เนี่ย สุดยอด อ่า เรื่องงอตัว ผมคิดว่างอได้เยอะนะ อ่ะ ก็งอใช้ได้อยู่นะ เออ งอได้เยอะขนาดนี้นะ เห็นไหมครับ กลิ่นใหม่ๆ <laughs> ช่วงขายกขึ้นได้สูง อ่ะ สูงเลยเพราะว่ามันอิสระครับ ลองงอขาดู อ่า ได้เยอะได้เยอะ ตรงนี้จอยเป็นรองเท้าแยกนะครับ นี่ อ่า ตึ๊บ ก็เขาจะแยกออกจากบูทนะ ไม่ติดกัน ก็ทำให้ขยับได้ง่ายขึ้น แต่ก็เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องชุดกันเนาะ มา ช่วงข้อต่อแขนก็ไปได้สุดเลยนะ เป็น double joint เลย เห็นไหม ใช้ได้ เรื่องหน้าตาก็โอเคแหละ แอบหลอนนิดนึง มาดูเรื่องความสวยงามนะครับ ดูเรื่องชุดกันดีกว่า เรื่องชุดนะครับก็เขาทำเป็นชุดยางนะครับเนี่ย ก็อนาคตเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะลอกไหม แต่ตรงนี้เป็นยางเลยนะ เออก็อาจจะไม่ลอกนะครับ เพราะว่าเนี่ยยางตรงเนี้ย เนี่ยเป็นยางเลยอะ จับได้เลย อืมเป็นยางชุดเลยก็อาจจะไม่นะอาจจะมีรอยแตกรอยยับได้แค่นั้นเองนะในความรู้สึกผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นเขาบอกว่ามันเป็นค่ายแบบแอบของ Toy Earth นะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องลองดูนะครับ อ่าวันนี้ผมว่าโอเคเลยนะ พอมายืนเทียบกับธานอสเนี่ย แล้วทำท่า จงสรรเสริญฝ่าบาท <laughs> สู้กับหมอแปลกอ่ะโคตรเท่อ่ะ ใช่ไหม นี่ เออ เจ๋งดีเนาะ ใครชอบก็ลองหาดูได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีปล่อยอยู่นะ งาน custom อะไรพวกเนี้ย เอ่อ เจ้าตัวเนี้ยเห็นเขาทำลูกสมุนของธานอสออกมาอีกนะ อีกหลายตัวเลยแหละ คิดว่าน่าจะครบทุกตัวแน่นอน มีตัวผู้หญิงตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครจำได้มันจะมีตัวผู้หญิงตัวนึงนะถือเหมือนหอกยาวๆอ่ะ เออ ลองดูแล้วกัน ลองตามดู ผมก็พีไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีพีอยู่ไหมนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองหาดู ผมว่าเป็นงานที่น่าสะสมนะ สำหรับค่าย custom นะ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยก็คงให้แปดเต็มสิบแล้วกันนะ ในความรู้สึกนะ เพราะว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์อ่ะ จะให้เต็มผมก็ไม่อยากให้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็เรื่องชุดอะผมว่าก็โอเคแล้วล่ะ เรื่องคุณภาพจะมีเรื่องข้อต่อเนาะที่ต้องหัก เพราะว่างานพวกนี้บางทีข้อต่อไม่ดีอะผมพอจะทราบอยู่ มันจะหลวมง่าย พอเวลายืนอย่างนี้นะดูแล้วโคตรเท่ใช่ไหมเห็นไหม นี่ โอ้เจ๋งมาก เดี๋ยวจะไปยืนคู่ธานอสไทยสวยๆเลย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากรับชมต่อด้วยครับ ไม่ว่าคลิปจะออกเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมารอดูคลิปเปรียบเทียบธานอสกันนะ อาจจะเร็วๆนี้ หรือไม่ก็อีกสักเดือนนึง เดี๋ยวผมจะรีบทำมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันเนาะ ไงก็ขอบคุณที่รับชมทุกครั้งนะครับ ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย